กราบสวัสดีนะครับพบกันกับนักล่าเกมแล้วก็เกมนี้เลย PANJINLIAN นะครับอ่านถูกเปล่าไม่รู้นะอ่าทุนห้าร้อยบาทวันนี้ปรับ bet สักหน่อยแล้วกันอ่าเท่าไหร่เออ สิบแปดบาทไปเลย auto spin นะครับผมนะขอต้อนรับสู่ channel นักล่าเกม channel ดีที่จะรีวิวทุกๆเกมนะครับผมเฮ้ยอะไรมาโอ้โหเต็มหน้าจอเลยเรียบร้อยเท่าไหร่แม่ยังไม่ทันตั้งหลักตั้งตัวเลยโอ้โห มาเขียวเป๋อทางหน้าจอเลยเก้าร้อยบาทเอาว่ะโอ้โหนะ สนใจ add มาหากันเลยนะครับที่แอดแปดแปดยูเนียนนะจ๊ะฝากไว้หน่อยละกันนะครับผมนะเกมนี้ดีแตกง่ายเชื่อผมนะจ๊ะ ที่อยากร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลยที่แอดแปดแปดยูเนียนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปล่าเกมของเราครั้งต่อไปนะจ๊ะ